หอยกาบ สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ ตำซั่วหอยกาบเหมือนเดิมนะคะจ้าเพื่อนจ๋า ก่อนที่เราจะรับประทานนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้ก็ปีใหม่ไทยเด้อเพื่อนจ๋าวันเป็นวันสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนี้ขออวยพรให้เพื่อนๆจ๋านะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกท่านทุกคนนะคะจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองและก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะตลอดปีตลอดไปตลอดปีหกตลอดปีสองห้าหกหกนะคะเพื่อนจ๋าโอเคนะคะ ไปอวยพรเสร็จแล้วขอให้ทุกคนมารับประทานด้วยกันแซ่บๆด้วยกันจ้าเพื่อนจ๋ามาเด้อ อวยพรมาเก่งเหมือนเพื่อนจ๋าโอเคมามาไปกันเลยจ้า ตำซั่วหอยกาบเพื่อนจ๋ามาเลยเลยแซ่บๆด้วยกัน ดูสิ อืมน่ากินมากๆเลย ผักก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนจ๋าไม่มีผักอะไรเลยวันนี้ อืม มา น้ำลายไหลเลย ไม่เน้นผักเพื่อนจ๋า ไม่เน้นผักเด้อ โอ้ย สายสินก็ได้ ไม่เน้นผักเพื่อนจ๋า เน้นบักหอยกับข้าวปุ้นมา อืม คำแรกจ้า อืม อืม แต่เช้าเลยเพื่อนๆจ๋าก็จะเช้าแห้งแต่เพื่อน จะไป วันนี้จะเข้าเมืองแล้วเพื่อนๆจ๋าจะเข้าเมืองไปซื้อของมา อืมอืม อืม อืม โอ้ย จะเข้าเมืองไปซื้อของมา ไปซื้อดอกไปซื้อดอกไม้ไหว้พ่อ จ้า โอ้ยตายแล้ว ขอว่าในโทรศัพท์เนาะ อ๋อเพื่อนมาเด้อกินกันเด้อเพื่อนจ๋ามาเด้อ ตำซั่วหอยกาบ อี พี สอง อืม ครับ บอกให้หายากเพื่อนจ๋า มาเด้อเพื่อนจ๋า อืม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันนะคะเพื่อน สงกรานต์นี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋า สงกรานต์จะไปเที่ยวไสกันเนาะ ช่องนี้ไม่ได้ไปไหนเลย เลี้ยงวัว บักหอย มะเขือ รีบเพื่อนจ๋า นัดไม่สอไว้เก้าโมงเช้า อืม อืม แซ่บ มะเขือแบบอืม อืม ตำซั่วหอยกาบ อืม แซ่บ อืม ข้างบ้านมันก็เปิดเพลงเพื่อนจ้ะ โอ้ย เขามาเนาะเพลงเขากล่องมาเนาะเขาโทรศัพท์มาเนาะ อืม ตำซั่ว อืม ตำซั่วบักหอยกาบเพื่อนโอ้ยแซ่บคักเพื่อนตำใส่อัน แต่ตำใส่น้ำบัก น้ำน้ำน้ำกระเทียมดองเพื่อนจ้ะน้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำเอ่อบักขามเพื่อนแซ่บแซ่บบักนาวก็ใส่บักเขือบักขามก็ใส่เพื่อน หอยกาบรสชาติ คล้ายๆหอยแมงภู่ แต่ว่า หอยแมงภู่มันจะแบบมีกลิ่น หอมๆจักหน่อย แต่ว่า หอยแมงภู่มีขนแต่ว่าอันนี้หอยกาบเหมือนคล้ายๆหอยแมลงภู่แต่มันไม่มี ไม่มีขน ไม่มีกลิ่น อืม ได้อยู่ หอยมันหายากนะเพื่อนบ่ได้หาง่ายๆเด้อของบอกหอยกาบนี่ ผู้ใด หาง่าย ส่งคอมเมนต์มาเบิ่ง อืม บอกหอยนี่ เพิ่นหางมเอาในเขื่อน คำว่าหายากแถวบ้านหายากเพื่อนจ๋าเพราะว่านกมันหลาย หยานกับนกนกกระยางขายาวเพื่อนจ๋านกกระยางขายาวเคยเห็นบ่ นกกระยางตัวขาวไหมขายาวเพื่อนจ๋าอยู่หน้าหลายแห้งค่ะ มันมาหากินบอกหอยอันเชอรี่ก็บอกหอยกาบนี่แหละ ถ้าเราเองมีปัญญาไป ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราเองแบบไม่มีปัญญาไป งมเนี่ยเพื่อนจ๋างมไม่ได้นะปิงมันเยอะ ก็เลยบอกว่าหอยหายากอย่างนี้เพราะว่า ถ้าตัวเราเองเป็นงมนี่ แล้วบ่ได้กินง่ายเพื่อน ปิงกอพอดี ระหว่างระหว่างปิงกับจระเข้เด้อเพื่อนจ๋าย่านปิงหลายกว่าจระเข้ไปเอ้า อืม จระเข้นี่มันงับทีเดียวแล้วตายเลยนะ แต่ปิงนี่แม่งทรมาน อ๋อ หมูอะไร เป็นลูกชาวนาเนาะกับหูเนาะ ว่าระหว่างปิงมันดูดเลือดมันทรมานขนาดไหน อืมขนที่ลุกโนไม่ไม่กลัวปิงมาก ไม่กลัวปิง อืม ตัวใหญ่อ้วนเพื่อนจ๋า ใหญ่อ้วน อืม ครับ อ้วนเพื่อนจ๋า สุดติ่งกิ้งงแก้วเด้อแซ่บ ไม่เน้นผักเพื่อนจ๋า ไม่เน้นผักเน้นบักหอย อืม อืมหอยตัวเนี้ย อ้วนคัก อ้วนมากอ่ะ ว้ายเจ็บท้อง เจ็บท้องอ่ะ เออฉันเจ็บท้อง ตาปูดตาบวม โอเค อืม หมดแล้วจ้า เพื่อนจ๊ะเหลือนิดหน่อยเหลือสามตัว ไม่ไหวเจ็บท้องถ้าเพื่อน เพื่อนจ๋าถ้ากินไม่สุภาพกินมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าด้วยสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีวันสงกรานต์เด้อบ๊ายบายจ้า